ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้เรามีต้นเล็กแต่เราไปเมืองไทยเราก็มาซื้อต้นใหม่นะคะคือใช้ได้หลายปีแต่มันก็จะมีร่วงบ้างะคะ่ะนี่เดี๋ยวเราก็มาจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะทุกคนมันจะมีสามตนใครจะให้ของขวัญก็เอามาให้เลยนะคะบรรยากาศแบบใบไม้เปลี่ยนสีฝนตกสามวันสามคืนนะ เรามาจัดทุกปีมันก็ร่วงๆ่วงนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาจัดเองต้องมีตาบนี่ยใส่บดตาบ

เยอะมากนี่นะคะทุกคนเยอะมาก

ปีนี้น่าจะมีหิมหออะแบบว่าตกเนะาะตอนปีนั้นอะ่ะวันที่บมานมันหิมะตกด้วยอเนาะเชิญเนาะบางปีก็ไม่มีหิมะสองปีก่อนไม่มีหิมนะนอกจากว่าเราไปสก,กีถ้าเราไปสก,กีนะตอนนั้นเราไปสก,กีมันตรงกับหิมะต,ตกพอดีถ่ายกันเล่นๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะและก,กดติดตามด้วยนะคะเพราะว่าแม่บ้านว่างจาัดทำคลิป ท็อคิี่ไม่มีคนดูเลยอ่ะทุกคนไม่มีคนดูมีแต่คนมาดดาไม่สวยปวดหัวจ้าชรีขอซันตาคอสแม่มาได้ไหมแม่มีซันตาคอสตัวบิ๊กอ่ะฮะ มาเชิญออกมาอิดพียสไอส้คอดอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาพันไอ้ไอ้นั่นเน,นี่ยมีคนแอบมาจัดใหม่น,นะคะเพราะเราจัดมนถุกได้ราคะทุกคนนี่เดียก็เอกไฟมาประดับข้างๆ ันนี้มันดีนะจะให้ดูใกล้ๆเพราะว่ามันเก็บได้หลายปีขวัญน,นะคะถ้าใครมีของขวัญก็ตรงนี้วางไว้ข้างล่างนี้นะคะก็มาแจกเด็กๆตอนเช้าพวกเด็กๆก็รอเอาของขวัญ

ทีอ่ะเขียนเป็นชื no ่อนะคะว่าน mm ั hmm. yeah, yeah. mm ่งตรงไหนนะครับ hmm. ของควันนะคะทุกคนดูสิล้นบ้านนะจ๊ะเออไว่าเม่อักไก่ล่เอ้อเนี่ยดีอ่ะเขียนเป็นชื่อนะคะว่าน่งตรงไหนนะคะของเซฟลินมาใส่ดิอ่าดูทัวอ่าั

สวยมากค่ะไม่รู้จะกินรสอะไรดีมีหลายรสอยากกินเนยข่ารูทป๊อ 我们考不呀？ นี่นะคะทุกคนได้ไวมานะคะเชอร์กอลรนะคะทุกคนนี่นะคะ